เพี้ยทุกชนิดส่วนมากจะเกิดกับต้นพืช อย่างเพี้ยไฟ เพี้ยอ่อน เพี้ยแป้ง เพี้ยทุกชนิดเมื่อเกิดกับต้นพืช จะมาถ่ายมูลไว้ที่ใบพืชแบบนี้ครับ และจะเกิดเป็นสีดำๆแบบนี้ทำให้ใบพืชของเราสังเคราะห์แสงไม่ได้ ต่อไปต้นพืชของเราจะเฉาตายครับ ดูสิครับ เป็นแทบทุกใบเลยครับ และลามไปสู่ต้นบอนสีแล้วครับ ตอนนี้ สวัสดีครับทุกท่าน เลทีท่องไทย p.channel นะครับ วันนี้เอาพบกับผมในเรื่อง การกำจัดเชื้อราดำที่ต้นพืช ส่วนมากเชื้อราพวกนี้นะครับ จะเกิดจากเพี้ย เพี้ยจะมาถ่ายมูลไว้ที่ใบพืชและต้นพืชนะครับ และจะเกิดเชื้อรา ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำตัวนี้เลยครับ ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงมีขายทั่วไปนะครับ ตามร้านการเกษตรหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ครับหนึ่งซองแบบนี้หรือหนึ่งถุงแบบนี้ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แต่สามารถใช้ได้เป็นปีเลยครับ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อเป็นและราคาถูกเลยครับ เชื้อเป็นไปกำจัดเชื้อตายที่ต้นพืช อย่างราดำที่ผมจะนำไปกำจัดในวันนี้นะครับ เราใช้ไตรโคเดอร์มาเพียงหนึ่งช้อนชาต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรครับ เห็นไหมครับ ใช้เพียงนิดหน่อยเท่านั้น แต่สามารถกำจัดเชื้อราได้ทุกชนิด อย่างเช่น เชื้อราดำที่ต้นพืชนั่นเองครับ แล้วเราเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ก่อนจะนำไปกำจัดเชื้อราดำที่ต้นพืชกันครับ เชื้อราดำ เชื้อราดำเมื่อเกิดกับต้นพืชทุกชนิด เราใช้ไตรโคเดอร์มากำจัดเชื้อราได้เลยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดเชื้อราทุกชนิด อย่างราดำนี้นะครับ เราจะใช้ เจ็ดวันถึง สิบ วันนะครับ ต่อหนึ่งครั้ง เชื้อราเป็นของไตรโคเดอร์มาจะไปกำจัดเชื้อราทุกชนิดอย่างราดำที่เป็นเชื้อราตายนะครับกำจัดได้แน่นอนทุกท่านเมื่อลองฉีดเข้าไปครั้งแรกนะครับ และอีกเจ็ดวันเราลองมาดูกันเลยครับว่าเชื้อราทุกชนิดหรือราดำจะหายไปจากต้นพืชของเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเชื้อราเป็นที่อยู่ในไตรโคเดอร์มาจะไปกำจัดเชื้อราได้ทุกชนิด อย่างเชื้อราดำที่ต้นพืชของเราเลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการกำจัดเชื้อราทุกชนิด และราดำที่ใบพืชและต้นพืชนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ เชื้อราดำยังลามไปสู่ต้นบอนสี เราก็ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด และต้นบอนสีก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับปลอดสารพิษใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ในการฉีดพ่นถ้าแดดจัดๆนะครับ ได้ผลดีเลยครับ ในการฉีดพ่นนะครับเราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วใบพืชเลยนะครับเพราะว่าเชื้อราส่วนมากจะอยู่ที่ใบพืชนะครับและตามต้นพืชเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เชื้อราทุกชนิดและเชื้อราดำส่วนมากจะเกิดกับต้นพืชทุกชนิดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกำจัดเชื้อราที่ต้นมะนาวกันเลยครับ เชื้อราทุกชนิดส่วนมากจะเกิดกับต้นพืชอย่างต้นมะนาวก็มีนะครับทุกท่านไปลองสังเกตดูได้ครับราดำราสนิมราน้ำค้างถ้าเป็นราดำนะครับจะมาเกาะใบพืชถ้าเกิดว่าเกิดกับต้นมะนาวนะครับถ้ามาเกาะใบต้นมะนาวใบต้นมะนาวหรือต้นมะนาวต้นนี้นะครับก็จะเหี่ยวเฉาได้เพราะว่าใบพืชของเราสังเคราะห์แสงไม่ได้นั่นเองครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิชัย p.channel ครับผมในการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นในทั่วต้นนะครับจึงจะได้ผลเพราะว่าเราจะได้กำจัดเชื้อราทุกชนิดที่ต้นพืชของเรานั่นเองครับและเชื้อราทุกชนิดก็จะตายและจะหายไปในที่สุดอย่างราดำที่เกิดกับต้นพืชเรานี่ครับ